สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ทางร้านมีผานสามใบยี่สิบสี่ตาช้างมานำเสนอนะคะ คัดท้ายแน่นนะคะ คัดท้ายสวยๆเลยค่ะ ใบเต็มทุกใบค่ะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจเข้ามาต่อรองราคาได้นะคะ หรือสนใจโทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ คัดท้ายแน่นใบเต็มทุกใบนะคะ ผานสามใบยี่สิบสี่ตาช้างค่ะ สามารถเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือสนใจโทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สามารถเข้ามารับชมสินค้าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ